ในฐานะที่เป็นแม่
อือฮึ
มีลูกสาววัย สิบสอง ขวบ
ค่ะ
สิบสอง ปี และการเป็นวัยรุ่นเรียนม หนึ่ง นะคะ
ครับ
คือตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นว่าขี้กังวลหรือว่าเป็นห่วงลูกนะคะลูกสาว
ค่ะ
อยากจะอยากจะให้คุณหมอเนี่ยได้แนะนำวิธีการ ซึ่งซึ่งตัวเองคิดว่าปัจจุบันนี้สื่อลามกนะคะ
ครับ
ในเรื่องของเพศสัมพันธ์พวกวิดีโอและ วี ซี ดี แล้วก็หนังสือต่างๆ
อืม อืม
ค่อนข้างที่จะเยอะมาก ซึ่งตัวเองเนี่ยอยากจะมีวิธีการแนะนำลูกนะคะ
อือฮึ
วิธีการตักเตือน ถ้าเขาไปเกิดเหตุการณ์ที่ต้องเจอในเรื่องของสื่อเหล่านี้
อือฮึ อือฮึ
เราควรจะแนะนำให้เขาเนี่ยทำตัวยังไงนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่ทำก็คือว่าเราเรียนรู้ร่วมกันกับลูกสาว เช่น ลูกสาวถ้าเขาอ่านสื่อเร้าอารมณ์เพศทั้งหลายนะครับ สิ่งที่เราเรียกว่าสื่อลามกเนี่ยฟังดูแล้วมันทางลบ แต่จริงๆมันก็คือสื่อกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ
อ่าสื่อกระตุ้น
พวกหนังสือโป๊ทั้งหลาย หรือว่าอาจจะเป็นการ์ตูนของญี่ปุ่นใช่ไหมที่จะมีฉากเลิฟซีนฉากเรื่องของเพศสัมพันธ์
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเจอว่าเขาอ่านเนี่ยนะครับ แล้วก็เราอย่าเพิ่งไปตำหนิว่าเขาว่าทำไมอ่านประเภทพวกนี้ ถ้าเห็นก็ให้รู้ว่าเขาอ่าน แล้วก็ลูกมีความเห็นเป็นอย่างไร คิดว่ายังไงเนี่ยอ่านพวกนี้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างเออสมัยคุณแม่ไม่มีเลย
อืม
แล้วลูกๆ เดี๋ยวนี้เพื่อนๆเนี่ยเขาอยู่กันอย่างไร เขาทำตัวกันอย่างไร เขาคบกันยังไง เขามีแฟนกันหรือยัง ค่อยๆคุยครับ แล้วในที่สุดเนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คือเราเปิดเผยความรู้สึกที่เราเป็นห่วงเขา ว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยสังคมต่างๆมันมีข้ออันตรายมากๆเลย มีข่าวว่าผู้หญิงสวยๆ ผู้หญิงดีๆ หลายๆคนที่ไม่ได้ความทำความผิดอะไรเนี่ยกลับถูกฉกฉวยประโยชน์จากคนอื่น กลับถูกทำร้าย คุณแม่เนี่ยเป็นห่วงมาก แต่ว่าจะทำอย่างไรที่ เรื่องเหตุการณ์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยจะไม่เกิดกับลูกสาวของคุณแม่
อือฮึ
บอกเขาตรงๆถึงความเป็นห่วง แล้วบอกเขาเลยครับว่าความหมายของลูกสาวก็คือผู้หญิงที่คุณพ่อคุณแม่รักมากที่สุดในโลก คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจึงไม่อยากให้ลูกสาวเนี่ยเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยง
อืม
เพราะว่าถ้าลูกสาวของคุณแม่เป็นอะไรไปเนี่ยหัวใจของคุณแม่แตกสลายครับ
น้องอุ๋มล่ะคะในฐานะที่เป็นเป็น
คุณพี่
เป็นวัยรุ่นแล้วก็เคยอาจจะเคยเคยเห็นเพื่อนๆอ่านนะคะมีไหมคะในกลุ่มอย่างหนังสืออย่างที่คุณหมอสุกมลว่าเราไม่ว่าหนังสือ
อ้าว ในกลุ่มผู้หญิงก่อน
ในกลุ่มผู้หญิงอย่างหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นอย่างที่ว่าเนี่ยค่ะได้ทราบว่าญี่ปุ่นตอนนี้มันก็มีหนังสือการ์ตูนแบบที่วัยรุ่นอ่านกันแล้วก็มักจะมีฉากที่อาจจะหวาดเสียวสักนิดนึงนะคะแต่ก็จะอยู่ในการ์ตูนซึ่งซึ่งน้องอุ๋มเคยเห็นไหมคะหนังสือการ์ตูนแบบอย่างนี้ค่ะ
เออ
ก็เคยเห็นเพื่อนๆอ่านกันนะนะคะ
เออในฐานะเป็นวัยรุ่นรู้สึกยังไงคะหรือว่า มีคำอะไรที่จะบอกไปถึงคุณแม่สักคนหนึ่งไหมคะที่เป็นห่วงลูกสาวเนี่ยค่ะ
ก็อยากจะฝากบอกว่าก็คือเราไม่ได้ทำอะไรที่แบบเลยเถิดซึ่งเราดูการ์ตูนเราไม่ได้ไปดูแบบวิดีโอหรือแบบ วี ซีดี
อืม
นั่งดูกันอะไรไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
อือหือ
ซึ่งไม่รู้สินะหนูก็ไม่เคยอ่านการ์ตูนที่แบบว่าแต่เคยเห็นแบบอะไรอย่างนี้หน่อยแต่ว่าไม่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อื
ก็อยาก อันนี้ก็ต้องแล้วแต่พื้นฐานของเด็กด้วย ใช
เออ่ อ้าวคำถามต่อไปครับ
คำถามต่อไปนะคะรู้สึกจะมีท่านหนึ่งที่รอจะถามอยู่ค่ะ
อ๋อครับ
อยากทราบว่าการปรับตัวเรื่องการคบเพื่อนแล้วก็เรื่องการคบกับแฟนนะครับ มีการแบ่งเวลายังไงบ้างครับ
โอ้โห
ของพี่นี่ใช้ระยะเวลาก็คือคบคบกันไป แล้วเราจะมีกลุ่มของเพื่อนเราเองเนี่ยที่เป็นเพื่อนสนิทเนี่ยที่จะชอบอะไรเหมือนเหมือนกันนี่คือเพื่อนเราสนิทเพื่อนที่จะสนิทจริงๆ
อืม
ก็คือว่าใช้วิธีการ ใช้ระยะเวลาครับคบกันไปนานๆแล้วเราจะรู้เองฮะโดยโดย โดยส่วนตัวของเราเองเราจะรู้ว่าเพื่อนคนนี้เป็นยังไงเราคบได้ในระดับไหนมากน้อยแค่ไหนเราจะรู้โดยตัวของเราเอง
Number five.